สิพาไปเบิ่งน้ำโขงนะคะ เดี๋ยวหาทางลงกัน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพา ชม ฝั่งโขงนะคะ นี่คือน้ำโขงนะ ไปได้ไหมเนี่ย ว้าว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  เห็นเรือไหมคะ ฝั่ง ทางนู้นคือเวียงจันทน์นะคะ ไปดูใกล้ๆกัน มีเรือหาปลาด้วยนะ มีเรือหาปลาด้วย ไปดูใกล้ๆกันเนาะ โอ้ น้ำยังไหลแรงอยู่นะ น้ำยังเยอะนะคะ น้ำโขงเยอะนะคะ เขากำลังหาปลา เป็นไงคะ บรรยากาศตอนเย็นๆเนาะ เอ้ยไม่ใช่ บรรยากาศ ยามแลง สวยไหมคะ ดูใกล้ๆกัน นี่คือข้างบนนะ ที่เมื่อกี้ฉันลงมา ฉันลงมาตรงนี้นะ บันไดมันจะมีบันไดลงมานะ บรรยากาศดีดีเย็นสบาย ฝั่งนั้นคือเวียงจันทน์เนาะ น้ำใสดีดี ขอดูใกล้ๆหน่อย ซูมไปดูเขาหน่อย มันจะมีคนหาปลาอยู่สองคนนะคะ เรือสองลำ เขาไม่รู้เขาดักแบบไหน เขาทำอะไรกัน นี่ไงที่เขาดักปลา ปุ่มสีแดงๆ นี่เนาะ ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไร เขาเขาดักแบบไหน เขาอะไรดัก กำลังจับเขาดักปลา ไง จุดของเขาเขาจะผูกเชือกให้ติดกับก้อนหินเนาะ อืม ผูกเชือกให้ติดกับก้อนหิน ดูน้ำไหล เขาน่าจะมาใกล้ๆ จะได้ถามหน่อยนึง ว่าเขาทำกันยังไง อยากเห็นตอนที่เขา อยากเห็นตอนที่เขาอ่ะ มากู้ที่เขาดักไว้อะ ในเมื่อเขาไม่เข้ามาเนาะเขาก็ไม่รู้เนาะ ว่าเราอยากจะถามเขาหรือว่าเราอยากจะรู้อ่ะในเมื่อเขาไม่เข้ามาแล้วก็ต้องกลับแล้วแหละ วนกลับขึ้นไป ข้างบนก่อนเนาะ เอาสิ่งเล็กๆน้อยๆมาฝากเนาะ เจออะไรมาเห็นอะไรมาก็อยากจะเอามาฝากเพื่อนๆเนาะ นี่คือ ทางขึ้นทางขึ้นหรือทางลงนะคะ เมื่อกี้ลงมาแล้วตอนนี้ก็จะกลับขึ้นไปแล้วเนาะ ข้างบน รอบๆข้างบนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง โอ้ยหอบเลย หอบเลย <laughs> ดูเพื่อนๆสังเกตนะคะ เพื่อนๆจะเห็น รถ รถไหมคะ ซูมให้ดู สีเหลืองๆ รถแมคโครเขาเขาตักทรายนะ เขาตักทราย นี่อีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่งจะเป็นสีฟ้า อืม ตักทราย เพื่อที่จะเอาไปขาย ทรายเยอะมากเลย เห็นไหมคะ มันจะเป็นฝั่ง จะเป็นน้ำ น้ำกับทราย เออ น้ำจะไม่กว้างเท่าไหร่นะ ส่วนมากจะเป็นหาดทรายมากกว่า ดูอันนี้สิ อันนี้คืออะไรเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตด้วยนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรคะ ดูกัน มันคืออะไร ไหนอะ สังเกตไหมคะ สังเกตจุดนี้นะคะ เพื่อนๆคะ เออฉันอยากให้เพื่อนๆสังเกตจุดนี้นะคะ ที่จะซูมให้ดู อันนี้คืออะไรอ่ะ เพื่อนสังเกตเห็นไหมคะ นี่คืออะไร นี่คืออะไร แล้วอันนี้ล่ะคืออะไร กลับมาที่เดิม ไหนล่ะ หายไปไหนล่ะ โอ้ นี่ไง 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 สังเกตนะคะ ดูแล้วช่วยตอบอุบลที แล้ว คลิปนี้วันนี้พอแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตาม คนพอกำกา หรือคนพ่อกำกานำเด้อค่ะเด้อ แล้วมีคลิปใหม่ดีๆ แล้วจะเอามาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ